คุณเชื่อไหมครับว่า สถานที่ที่เคยเป็นจุดดำมืดที่สุดของเมือง วันนี้กลับกลายเป็นจุดที่สว่างไสวที่สุด นี่คือเรื่องราวของตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีครับ
ย้อนกลับไปร้อยปีก่อน ชื่อตรอกโรงยาไม่ได้มาเพราะขายยารักษาโรค แต่มาจากโรงยาฝิ่นที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่นี่เคยคละคลุ้งไปด้วยควันสีขาว และผู้คนที่มาซื้อความสุขชั่วคราวเพื่อหนีความจริง เมื่อกฎหมายเปลี่ยน ฝิ่นกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ตรอกนี้ก็เงียบงัน เหมือนคนป่วยที่รอวันหมดลมหายใจ
แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่การล่มสลายครับ มันคือการฟื้นคืนชีพ ชุมชนเลือกที่จะไม่ทุบทำลายอดีตที่ขมขื่นทิ้ง แต่กลับมองเห็นความงามในรอยแผลเป็นนั้น พอเขาเปลี่ยนโรงฝิ่นที่เคยทำลายสุขภาพ ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้ปัญญา เปลี่ยนความเงียบเหงา ให้เป็นถนนคนเดินที่มีชีวิตชีวา
วันนี้กลิ่นฝิ่นจางหายไปหมดแล้วครับ แทนที่ด้วยกลิ่นหอมของอาหารหลากหลาย กาแฟโบราณ และของพื้นถิ่นต่างๆ มากมาย จากสถานที่ที่คนมาเพื่อลืมความจริง กลายเป็นสถานที่ที่คนมาเพื่อจดจำความสุข
ตรอกโรงยาสอนให้เรารู้ว่า ประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ถ้าเรารู้จักเข้าใจ มันจะกลายเป็นรากฐานที่งดงามเสมอครับ และถ้าวันหยุดนี้ หัวใจคุณต้องการที่พักพิง ผมอยากชวนให้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ลองพาตัวเองออกมาจากเมืองที่วุ่นวาย แล้วมุ่งแน่สู่อุทัยธานี